ก็คือดาบนกตัวครับนี่ครับทุกคนครับผมก็เอา
เอาเลยครับ
เอครับ
ทางเราก็ไป
ทุกคนครับ ครับ
ไปสวนพี่นกมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้เราก็เอาไปให้ป้าซอ นะฮะ เห็นว่าป้าซออยากกินอ่ะตำปีกล้วยมาแล้วจ้ะ
ไม่ตำตอนนี้จะทำกับข้าวกินอยู่
ตำตอนไหน
ตอนหิวแล้วตอนนี้ยังไม่หิว
โอ้ยหิวจังเลยอ่ะทำไงดี
ตอนนี้ยังไม่กิน
พอไหมป้าซอสามอัน
จักบาท
ไอ้
ฮะ
เอาให้ฟรี
โอเค thank you มันนี่มา ไปสวนกล้วยมาบอก
นะ
มันละแกงอยู่ยังมันยังไม่ได้แกง
แมน ป้าซอคนสิว่าอย่างให้ฟัง
ว่าบอก
ระหว่างที่ผมไปเอาปีกล้วยนี่ผมเจองูใหญ่
โอ้
ตัวดำยาวสี่เมตร
น่ากลัว เลย
ใช่
ถ่ายมาให้ดูหรือเปล่า
ถ่ายไม่ทัน
แน่
มันเลื้อยเร็วมาก
เร็วมากเลยเหรอ
ใช่ผมผมกลัวด้วยไม่กล้าวิ่งเข้าไปใกล้ๆผมผมว่างูจงอางตัวใหญ่ยาวเลย
มันเป็นงูอะไรอ่ะงูเจ้าที่บอก มันเป็นงูเจ้าที่บอก
ไม่รู้ตัวใหญ่มากตัวเท่าแขนผมนี่แหละ
ไม่ไม่
น่ากลัวจังเลย
อือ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 อินไรอืออินค่าอินไร
ป้าซอจะเอาไปทำอะไรเนี่ยปีกล้วยเขาถามหน่อย
บอก ว่าจะมา ต้ม
เอาไปต้มแล้วกินกับอะไร
กินกับน้ำพริกนี่แหละ
อ๋อต้มใส่น้ำพริก
อืมแต่
ตำน้ำพริก
อืมตอนนี้ยังไม่กินพรุ่งนี้แหละถึงจะกิน
ไหนบอกว่าอยากกินตำไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ตำไงตำด้วยต้ม
อ๋อ
ร้อน
แล้วก็ตำล้าซุปซุปมะเขือนี่
ร้อนครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ยังไม่กินยังไม่
ป้าซอโอ้ผมก็อยากกินนะป้าซอทำให้กินหน่อยเด้อ
เดี๋ยวทำก่อนแต่วันนี้ไม่ทำแล้วเพราะว่ามีกับข้าวแล้วเหมือนกัน
เออ
ครับผม
อืม เพราะว่าจะกินอันนี้อันนี้เรา
แล้วป้าซอตำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่เนี่ย
วันนี้ทำ
เผื่อครับ
พริกใส่หม้อ
อืม
จะแกง ผักกินเล่นๆนี่แหละไม่รู้จะกินอะไรเบื่อกับข้าว
ครับผม
กินน้ำพริกปลาร้า แกงปลาบึก กินอะไรดี โอ้พรุ่งนี้อะไรถ้าจะต้มวันนี้ไม่ต้ม ผักแก่แล้ว
เนี่ยครับร้านป้าซอนะสังเกตง่ายๆนะครับจะมีเต็นท์สีน้ำเงินอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างใน นะฮะ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับเพราะว่ามันหนึ่งมันช่วยบังแดดได้ปกติตรงนี้แดดนะ
บ่ายก็แดดเช้าก็แดดป่านนี้ถ้าแต่ก่อนนะเช้าไม่มีนะจะไม่ได้กินข้าวไม่ได้หรอก
ครับครับ
ใช่ไหมป้าซอ
บ่ายก็แดดมาตอนเที่ยงก็ยังแดด
แทบ แทบจะไม่มีที่นั่ง
ไม่มีที่นั่งเลย
แดดมันไล่นะฮะ
อ่า
แต่อยู่ตรงนู้นเอาเอง เป่าได้เยอะเลยอ่ะ ไม่มีที่ให้นั่งหรอก
ดูไหปลาร้าไหปลาร้าของป้าซอนะครับแกเอามาปลูกผักบุ้งนะครับ โอ้โห
อาส่วนอันนัง
ไหอย่างนี่คือไหเราเนี่ย
อันนังหันไข่ครับแองไข่ครับกันครับ
ไหเหล้านั่นแหละ ไหเหล้านั่นแหละ
เอาป้าซอเอามาปลูกผักบุ้งนี่นะ
อืม
โอ้มันงอกขึ้นมาแล้วทุกคนดูดิ ผักบุ้งป้าซอ
ไหปลาแดก
ผักบุ้งนี้มันตัดเป็นข้อเป็นบ้องเป็นบ้อง มันงอกขึ้นมาเฉยเลยเนาะ
งานครับ
โอ้ดีนะเนี่ยทำแบบป้าซอเนี่ยพอมันงอกโตขึ้นมาก็ตัดเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็ให้มันงอกขึ้นมาใหม่ตัดเก็บเกี่ยวผลผลิต
ตัดให้ดูสวยงาม
มีกิน มีกินตลอดอ่ะ
ดู
วันนี้ป้าซอก็วันนี้ก็
ดูครับ เป็นน้ำร้อนครับ
ไหนๆก็
โอเคครับ
ป้าซอให้ภารกิจมาแล้วเรามาดูป้าซอว่าป้าซอทำอะไรอยู่
คนครับ
แกงเห็ด
ฮะแกงเห็ด
เฮ้ย แกงผัก
นี่ครับ
ทำให้ใครกินอ่ะ
ทำให้ตัวเองนี่แหละ
แกงผัก
กินแกงผักจะกินแกงผัก
เหรอ
เฮ้ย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 กินดีว่ะ
ขอดูก่อน
นี่ผัก
ขอดูหน่อยป้าซอเป็นยังไง
ดู
โอ้กินผักเน่าแกงผักเน่า
อืม
ใส่ปลาหมึกด้วย
อืม
โอ้โหไม่ธรรมดา
ของเหม็นๆมารวมกัน
โอ้โหป้าซอ แต่ว่ากลิ่นหอมน่ากินมากเลยอ่ะ
ปลาหมึกก็เหม็น
อืม
ปลาร้าก็เหม็นรวมกัน
คิดต่อครับ
ผักเน่าด้วย
บรรยากาศล่าสุดเนาะ
มันจะเหลืออะไรล่ะเหม็น
ครับ
แม่จันหอมอยู่หรือเปล่าแม่จันหอม
นี่ครับ
แม่จะหอมไลฟ์สด
ว่าแม่จันหอม
อยู่
แกถอยรถมาถอยรถ เสา เลยนะครับ ทางนู้นก็จะเป็นเห็นเขาว่าง ตรงนี้เขาว่างเนาะ
โอ้โหนายโอเคครับอ่านายเลยครับนายโอเคครับ ครับ ดูครับนี่อากาศแล้วนอนนั่นครับครับ นี่ครับ คุณครับนี่ครับ บรรยากาศนี่ครับ ที่นั่นเหรอครับ ดูครับ ดูข้างหลังครับคนครับ ที่ นี่ครับนี่ครับ คุณครับคุณใครครับ นี่ครับส่วนที่นี่ครับ นี่ครับคุณไทย อ้นกับคุณครับนี่ครับอ้นคุณครับ นี่ครับ แหงเฮงอาลานครับนี่ครับนี่ครับ อัลชาครับกินอัลอัลชาครับ นี่ครับ เหรอ นี่ครับ ไทยคิดคุณครับมีกาดนะอันนี้ครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งอันนี้ครับครูครับ คุณครับน้องนะครับ นะป่าครับ คุณครับ หนึ่งอันครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ นะครับ เห็นแต่ครับคนครับ ร่างให้ครับ ในห้องนะครับ ในห้องนะครับ พอจบพอพอจบคลิปแค่นี้ครับ เราจะแชร์กดอีกเองครับ ครับนะครับอันที่หน้าครับนะครับคนครับ ครับวายครับเป็นข้าวคน คือคนคิดเองครับนะครับ